สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย Interstellar Group ถอนไวได้เงินทันทีเพียง 2 นาทีทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีนะครับประเภทบัญชีแบบ free swap ด้วยถ้าใครสนใจ Line ID อยู่ที่ด้านล่างแล้วแอดไปติดต่อสอบถามกับโบรกเกอร์โดยตรงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ วันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่า การเกินดุลบัญชีเดินสะพัดของประเทศญี่ปุ่นนั้น พุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงครึ่งแรกของปีงบประมาณนี้ ถือว่าเป็นพัฒนาการที่อาจจะส่งผลเชิงบวกต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่นและก็ค่าเงินที่อ่อนค่าลงนะครับ กระทรวงการคลังของญี่ปุ่นนั้นเปิดเผยว่าดุลบัญชีเดินสะพัดของประเทศญี่ปุ่นในครึ่งปีงบประมาณ 2023 เกินดุลสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ระดับ 12.7 ล้านล้านเยน หรือถ้าว่าคิดเป็นเงินบาทของเราก็ประมาณ 2.99 ล้านล้านบาทครับ โดยได้รับแรงหนุนจากการนำเข้าที่ลดลง นอกจากนี้การเกินดุลรายเดือนนะครับในเดือนกันยายนปี 2023 ก็สูงกว่าเดือนเดียวกันของปีก่อนหน้าเป็น 2.72 ล้านล้านเยน ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบ 18 เดือน และส่งผลให้ญี่ปุ่นนั้นเกินดุลแล้ว 8 เดือนในปีนี้ แม้ว่าดุลบริการนะครับหรือว่า Service Balance ในภาพรวมของญี่ปุ่นยังคงขาดดุล แต่การเกินดุลในภาคการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแล้ว 15 เท่า เนื่องจากนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าญี่ปุ่นเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมามากแล้ว โดยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าญี่ปุ่นเนี่ยคิดเป็นกว่า 96% ของระดับก่อนเกิดโควิด -19 การเกิดดุลบัญชีเดินสะพัดในภาพรวมส่วนใหญ่นั้น เกิดจากดุลการค้าที่ดีขึ้น การนำเข้าของญี่ปุ่นที่ลดลง 13.2% จากปีก่อนหน้า โดยได้รับแรงหนุนจากการลดลงของน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติเหลว และถ่านหิน ขณะเดียวกันการส่งออกที่สูงขึ้น ซึ่งขับเคลื่อนโดยการขนส่งรถยนต์ และเครื่องจักรก่อสร้างก็จะส่งผลต่อการเกินดุลการค้าด้วยอีกทางหนึ่ง นี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับ